ถัดมานะครับก็จะเป็นห้องแบบ One Bed Plus นะครับ 39 ตารางเมตรที่ Noble Create นะ ห้องนี้เป็นห้องที่ ถ้าโดยส่วนตัวผมชอบห้องนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันดียังไงนะ เป็น 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะ 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำมาดูกันนะฮะ พื้นที่ 39 ทำได้ขนาดนี้เลยนะครับ เข้ามาถึงโซนแรกเป็นครัวนะครับ ตรงครัวเนี่ยก็ขนาดไซส์ครัวก็ ตีง่ายๆเมตร80 2 เมตรนะครับ ก็ทำครัว อุ่นอาหารอะไรได้กำลังดีนะครับ แล้วก็ในส่วนของฝั่งตรงข้ามครัวนะ มันก็จะเป็นช่องเข้าไปนะ ก็สามารถจะบิวเป็นที่เก็บของอาจจะเป็นตู้รองเท้า หรือเป็นเก็บของพวกครัวเพิ่มขึ้นก็ได้นะครับ ตรงนี้แล้วแต่ ดีไซน์นะครับ ถัดเข้ามานะครับ ถัดเข้ามาก็จะเป็นโซนของ living นะ living ห้องนี้คือได้ห้องที่ค่อนข้างหน้ากว้างนะ Noble หลังๆเขาออกแบบห้องหน้ากว้างนะ ก็เดี๋ยวพามาดูกัน ห้องหน้ากว้างเนี่ยมันก็คือจะได้ในส่วนของโซฟานะครับ บวกกับดูทีวีนะ อย่างตรงนี้ระยะดูโซฟาก็ระยะดูทีวีก็ประมาณ 2 เมตรได้นะฮะ ก็ถือว่าโอเคเลย แล้วก็วาง โซฟาไซส์กำลังดีนะ two seated นะครับ แล้วนั่งไปก็ดูทีวีไปนะครับ อย่างผนังทีวีตรงเนี้ย เขาก็สามารถจะบิวได้เต็มที่นะ เพราะว่ามันเป็นผนังที่เราสามารถจะทำเป็นที่เก็บของอะไรได้เต็มไปสุดฝ้าเลยนะครับ ฝ้าสูง 2.6 เมตรใช่ไหม ต่อมานะครับ ถัดมาก็จะเป็นโซนทานข้าวนะ ก็เป็นกินข้าวกับ ดูทีวีไปพร้อมกันนะ ก็ตรงนี้ก็นั่งได้ 4 คนจริงจังนะครับ อาจจะ ต้องเดินวนกันนิดนึงนะครับ แต่ว่ามันเป็น one bed plus แหละ ผมว่ามันน่าจะอยู่กันก็ พ่อแม่2คนลูกคนหนึ่งนะครับ ลูกก็เป็นเด็กๆอะไรเงี้ยผมว่าพื้นที่ตรงนี้มันก็นั่งได้สบายนะครับ แล้วสิ่งที่ผมเจ๋งก็คือด้านหลังของผมนี่นะฮะ ก็คือห้องนี้มันได้หน้าต่างกระจกที่เยอะสุดๆเลยนะฮะเนี่ยถ้าดูเนี่ยผมไล่กระจกไปโอ้โห นะตรงนี้ยังมีบานกระทุ้งอีกนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นระเบียงเปิดออกไป นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นกระจกสูงเต็ม นับดิ1 2 3 4 4 บานนะครับ ก็เป็นห้องที่มันได้ช่องแสงที่เยอะนะ คือผมว่า noble เขาเป็น tech แหละนะครับ ใน DNA คือเขาเป็น tech ช่องงานดีไซน์เขาก็จะใส่ช่องแสงให้มันเยอะหน่อย ซึ่งช่องแสงเนี่ยคือสิ่งที่มัน make a difference นะครับ ถ้าคอนโดที่มีช่องแสงใหญ่ๆเนี่ยก็จะดูสวยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นห้องนอนนะครับ ในห้องนอน master นะ ในห้องนอน master เนี่ยห้องนี้มันห้องหน้ากว้างใช่ไหมห้องนอนก็ต่อมานะครับ ห้องนอนก็วางเตียง queen size ไว้ได้นะครับ แล้วก็สิ่งที่อยากให้ดูก็คือกระจกก็ยัง continue ความเจ๋งจาก living room มานะ กระจกก็ มาอีก 2 ชิ้นเต็มๆนะฮะ แล้วก็มีระเบียงออกไปด้วย ก็จะเป็นห้องนอนที่แบบสมมติคนชอบบรรยากาศเปิด ระเบียงนะ มันก็จะเปิดได้เต็มนะ เนี่ยกระจกมันบานกว้างเหมือนกัน นะครับ เปิดออกไปก็ค่อนข้างเต็มนะครับ แล้วระเบียงก็ ระเบียงแล้วแต่ type ห้องนะฮะ แต่ว่าระเบียงนี่มันก็จะเป็นไซส์ที่ ไม่ได้กว้างมาก แต่ว่าไซส์กำลังพอดี ปลูกต้นไม้นะครับ หรือไว้ทำกิจกรรมอย่างอื่น มีเก้าอี้สวยๆนั่งตัวหนึ่งก็ happy ละนะ ถัดมาในส่วนของฟังก์ชันบ้างนะเขาก็จะเป็นการวางเตียงคู่กับโต๊ะแต่งหน้านะฮะนี่ก็เป็น trick ที่ผมตกแต่งคอนโดอยู่ ผมก็ใช้ trick นี้นะ เพราะว่าพื้นที่มันไม่ได้เยอะมาก แล้วก็วาง โต๊ะข้างให้มันเป็นกึ่งโต๊ะแต่งหน้าไปด้วย มันก็ได้ฟังก์ชัน แล้วก็ได้กระจกด้วยนะ ติดกระจกบานใหญ่เข้าไปห้องมันก็ดูกว้างนะครับ แล้วก็ตู้เสื้อผ้าก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าที่อยู่ในมุมเดียวกับตัว โต๊ะแต่งหน้านะครับ ก็จะได้ฟังก์ชันเก็บของที่ลึกเข้าไปด้วยเหมือนกัน นะถัดมาเป็น one bedroom plus หรือว่า two bedroom พูดง่ายๆนะครับเขาก็จะมีการ มีอีกห้องนึงแหละ อันนี้ก็เป็นห้องอเนกประสงค์นะ คือถ้าเพื่อนๆใช้งานก็สามารถปรับเปลี่ยนห้องนี้มาได้ตามความต้องการเลยนะครับ อย่างห้องนี้เขาวางมาเป็นห้องเด็กนะนี่อย่างที่บอกเด็ก2คน คนโตนอนบน คนเล็กนอนล่างนะก็ปีนกันไปนะครับ มันก็เป็น 39 ตารางเมตรอะแพ็คราคามันก็ไม่ได้แพงมากนะครับ มันก็ยังอยู่เป็นครอบครัวได้ด้วย แล้วก็อยู่ใน environment ที่เขามีสวน 5 ไร่ มี วิ่งเล่นได้ หรือว่ามีเลี้ยงสัตว์ได้อะไรเงี้ยก็ผมว่ามันก็เป็น โครงการที่อยู่แล้วน่าจะ enjoy กับครอบครัวได้นะ อย่างนี้เขาก็มีเตียงมีโต๊ะทำงานนะครับ มีโต๊ะเรียนเด็กนะครับ แล้วก็มีพวกตู้เสื้อผ้าให้นะ พวกอย่างจริงๆ ถ้าในตู้เสื้อผ้าเนี่ยจะติดกระจกเงาเพิ่มนิดหนึ่งก็ได้เปิดมาก็ส่องตัวเองได้ นะครับ ก็เป็นฟังก์ชันที่ผมว่าโอเคเลยนะ เดี๋ยวพามาดูอีกส่วนหนึ่งห้องน้ำอีกนะครับ ห้องนี้ผมชอบ คือห้องน้ำเนี่ยจะเป็นห้องน้ำที่ มันเป็น two bed แต่ one bath ใช่ไหมแต่ว่าไซส์ของห้องน้ำเนี่ยโอเคเลยนะครับ แล้วก็มีใส่เครื่องซักผ้าไว้ในนี้นะ ผมว่าวางเครื่องซักผ้าไว้ในห้องน้ำมันก็ใช้ฟังก์ชันมันเหมาะกันเนี่ยมันจะเลอะมันจะเทอะมันก็อยู่ในห้องน้ำนะครับ แล้วก็สามารถจะบิว <coughs> พวกตู้เก็บของอะไรเพิ่มในห้องน้ำได้ มันก็ ใส่สบู่ใส่โอ้สารพัดเข้าไปเลยนะครับผงซักฟอกอะไรไว้ในนี้ได้นะครับ แล้วก็มี shower นะ shower ก็มี rain shower มีอะไรสเปคมาตรฐานแหละ แต่ว่าผมว่า noble เขาก็เลือกสีสันสีขาวตัดกับไม้มันก็จะดูดีนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับห้องแบบ 39 ตารางเมตรก็เป็นอีกห้องหนึ่งที่ผมชอบนะ เดี๋ยวพาไปดูห้องสุดท้ายห้องใหญ่กว่าเดิมเจ๋งกว่านี้อีก โอเค